เย่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต การต่อภาษีรถยนต์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเผื่อใครมีรถยนต์คล้ายๆแบบผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารถผมนี่เป็นรถที่มีอายุครบ 5 ปีนะครับ ปีนี้ก็ต่อภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ รถผมเนี่ยก็คือผ่อนหมดแล้วนะครับ เราก็จะมีเล่มสีฟ้าก็คือเป็น คู่มือการจดทะเบียนแหละนะครับ เราก็ได้เล่มมาเรียบร้อย ทีนี้พอเราได้เล่มมาแล้วเนี่ย เราก็ต่อภาษีก็ไปยื่นกับทาง ขนส่งเลยได้นะครับ หรือไม่ก็ไปให้ตรอที่เป็นตรอแบบเอกชนเขาก็ ต่อให้เราได้ ถ้าเราไม่อยากจะไปขนส่งเองอะไรประมาณนี้นะครับ รถยนต์ผมครบ 5 ปีนะครับ ผมก็ยังทำประกันประเภท1ประกันของผมที่ผมทำนี่ก็คือเป็นประกันของบริษัทวิริยะ นะครับ แล้วก็เป็นประกันประเภท1นะ นี่ เป็นประกันประเภท1เล่มนี้มีใครเคยอ่านบ้างเนี่ยมีใครเปิดอ่านไหมครับ <laughs> ผมว่าแทบจะน้อยคนมากเลยนะที่จะเปิดอ่านนะครับ เพราะว่า ส่วนมากแล้วไม่ค่อยมีคนอ่านนะผมว่านะ ผมเองก็ไม่เคยอ่านเหมือนกันนะครับ จริงๆอ่านก็ดีนะครับนะฮะเวลาว่างๆก็ลงมาอ่านดู เราจะได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยสำหรับเกี่ยวกับเรื่องการที่เขาคุ้มครองเราแบบไหนอะไรยังไง แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนอ่านนะครับ แต่เขาก็ทำมาให้นะครับทำมาให้เราเอาไว้สำหรับให้พวกเราอ่านนั่นแหละนะฮะ ประกันประเภทหนึ่งของผมนะครับ ต่อมาเรียบร้อยนะฮะ ในวงเงิน ที่เราจะต้องจ่ายนะครับ กี่บาทเอ่ยเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะฮะ ที่เราจะต้องจ่ายนะ ของผมประกันประเภทหนึ่งนะครับ ปีนี้ผมจ่ายอยู่ที่ แถม เบ็ดเสร็จแล้ว อยู่ที่ ดอกเบี้ย หรือจ่ายทั้งหมดเลยก็คือ 16,200 บาท นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่ารถผมเนี่ยเขาคุ้มครองมีหลายอย่างนะครับ เขาจะคุ้มครองนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะฮะ ก็คือ คุ้มครองด้วยวงเงินประมาณ 350,000 นะครับ แล้วก็เป็น รถยนต์รวมอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่ม หลังคาแครี่บอยนะครับ ตัวรถผมเนี่ยก็คือคุ้มครองแล้วก็มีเพิ่มมานะ คือหลังคาแครี่บอยที่ผมติดมานะครับ ฟิล์มนะครับ คิ้วกันศาสตร์กันชนหน้า กันชนหลัง ล้อแม็ก แล้วก็ราวหลังคา สปอยเลอร์ ไฟเบรกอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสปอยเลอร์ไฟเบรกก็จะมีที่ มันมากับหลังคาเนาะก็คือจ่ายเบ็ดเสร็จแล้วก็ 16,200 บาทนะครับ เป็นประกันของวิริยะ ก็โอเคนะ ที่ ผมต้องต่อประกันประเภท1ไว้ทุกๆปีเพราะผมคิดว่า เรามีประกันประเภท1ไว้ทุกๆปีเนี่ยเราอุ่นใจนะครับถึงแม้กระทั่งผมเองเนี่ย ที่ผ่านมาก็คือ4ปี5ปีที่ผ่านมาไม่เคย ประสบอุบัติเหตุถึงขนาดว่าจะต้องเอารถไปเคลมนะครับอย่างเก่งก็ชนน้องหมา 4-5 ตัว <laughs> ข้างหน้าก็แตกนิดหน่อยแต่ก็ไม่เคยได้เคลมข้างๆนี่ก็มีรอยบุบนะฮะฝาท้ายที่มันผุพังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ส่งเคลมเพราะว่ามันไม่ได้เกิดการเฉี่ยวชนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยเคสกรณีที่มันแค่เล็กๆนะครับมันไม่ได้เคสกรณีใหญ่ๆผมก็เลือกที่จะไม่เคลมขนาดกระจกมีร้าวนิดๆนะครับก็ยังไม่เคลมก็ปล่อยเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับผมถือว่ารถใช้งานมันไม่มี 100% หรอกนะครับก็ เราถือว่าเราใช้งานได้ดูแลเขาให้ดีเรื่องเครื่องยนต์เรื่องการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องล้อเรื่องเกียร์เรื่องคลัตช์เรื่องเบรกเรื่องอะไรต่างๆอันนี้ผมว่ามันสำคัญมากกว่าส่วนอุปกรณ์ body เขาเนี่ยนะครับมันอาจจะไปโดนนู่นโดนนี่มามันก็ เป็นเรื่องปกติเพราะเราใช้งานนะครับเราไม่ได้จอดอยู่บ้านเนาะนี่ๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร รถผมนะครับต่อประกันประเภท1มา 16,200 บาทนะ แล้วก็ของผมเนี่ยแจ้งเป็นการ ใช้รถแบบ มีหลังคาแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นรถคอกนะครับเราก็ต้องแจ้งขนส่งด้วยนะให้มันถูกต้องนะครับซึ่งเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนประเภทในการใช้นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ต่ออะไรมาบ้างต่อพรบ ประกันประเภท1 16,200นะพรบ ทำ ก็อีกประมาณ967 บาท 16,200ตีไปอีกอันนี้เกือบ1,000ก็ 17,200อ่ะตีไปเลย 17,200 แล้วนะพรบนะครับก็ ต่อเสร็จเรียบร้อย และก็ล่าสุดเมื่อกี้ที่ไปเอามาก็คือเป็น ตัวป้ายภาษี ป้ายภาษีตัวนี้ ก็คือเราไปต่อมาอันนี้ผมแกะออกแล้วนะเพราะว่า อันนี้มัน64ผมติด65ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แกะออกมาเอา65ติดไปเลยนะครับแล้วก็เอานี้ก็เก็บไว้ในนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทะเบียนรถผมเนี่ยมันจะหมดอยู่ประมาณวันที่1กันยานะครับก็ แต่ว่าเราได้อันใหม่มาแล้วก็เอาอันใหม่ติดเลยเอานี้เก็บไว้นะครับ เพิ่งไป เอามาเมื่อกี้จ่ายไปเท่าไหร่เอ่ย ซึ่งรถผมมันเป็นรถที่มีหลังคานะครับ มันก็จะจ่ายแพงกว่าคนอื่นเขานิดนึงรวมไปเสร็จแล้วมันก็จะตกอยู่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ไหนล่ะ อันไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อ๋ออยู่นี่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  1,350 บาท รวมค่าบริการด้วยผมไม่ได้ไปต่อเองที่ขนส่งนะครับ ก็คือให้ตรอเอกชน ทั่วๆไปนี่แหละนะครับ เราก็ให้เขาต่อให้ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 1,400 1,400 17,200 กับ 1,400 รวมทั้งหมดเป็น 18,000 กับ 600 บาท 18,600 บาท ปีนี้ก็ ลดลงมาจากปีที่แล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทปีที่แล้วก็จ่ายอยู่ประมาณ 20,000 ปีนี้ก็ลดลงมาอีกนิดนึง เหลือแค่ 18,000 นะครับ 600 บาทเอง นะครับรถเนี่ยจำเป็นที่จะต้องต่อประกันไว้นะครับถ้าเป็นประกันที่มันคุ้มครองเยอะๆด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ผมคิดว่าประกัน ก็สำคัญ เพราะว่าเวลาที่รถเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่รู้หรอกและเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่า รถเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะมีความเสียหายมากน้อยเพียงใดไม่ว่าแก่ตัวเราเองหรือคนอื่นหรือว่าเป็นทรัพย์สินที่มันทำให้เราเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นเนี่ยหรือว่าเราไปเกิดไปชนเฉี่ยวไปฟาดนู่นฟาดนี่ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะเราทำประกันไว้เนี่ยผมว่ามันอุ่นใจนะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเชื่อผมนะครับก็คือเราคิดว่าเรามีประกันไว้เนี่ยอย่างน้อยๆคุ้มครองเรา 350,000 เนี่ยนะครับคุ้มครองตัวรถเรา 350,000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะครับแต่ถึงแม้ตัวผมเองเนี่ย ผมใช้รถคันนี้มาเข้าปีที่5ละ ก็ไม่เคยเคลมแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> ไฟท้ายแตกก็ไม่เคลมกระจกหน้ามีรอยร้าวนิดนึงก็ไม่เคลมหน้ากากสปอยเลอร์หน้าที่มันแตกนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เคลมนะครับแล้วก็ข้างๆก็มีบุบอะไรนิดๆหน่อยเกิดจากการใช้งานที่ผมเคยใช้งานบรรทุกเมื่อประมาณสัก3 ปีก่อนที่ผมออกรถคันนี้มานะครับที่ผม ออกมาใช้งานเกี่ยวกับเรื่องการบรรทุกโดยตรงมันก็ วิ่งอยู่บนท้องถนนเกือบทุกวันมันก็เกิดอุบัติเหตุบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เคยไปชนเฉี่ยวใครนะครับไม่เคยไปตกข้างถนนซึ่งพูดง่ายๆว่าอุบัติเหตุร้ายแรงนี่ไม่เคยเกิดเลยก็ถือว่า เราโชคดีนะครับ เราขับรถไม่ประมาทเราดูแลรถดีๆนะครับในการขับรถเนี่ย คืออย่าประมาทอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ประมาทสักอย่างเราอยู่ได้แน่นอน ทีนี้ ผมจะมาอัปเดตก็คือการต่อภาษีแล้วก็การต่อทะเบียนการต่อพรบอันเนี้ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับรถเราอย่าปล่อยให้ทะเบียนขาดอย่าปล่อยให้ประกันขาดนะครับแล้วก็ รถเราพยายามใส่ใจกันนิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราขับอยู่บนท้องถนนเนี่ย ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยผมเห็นหลายๆคนแล้วที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็มานั่งเศร้าอารัมภบทต่างๆนานาโดยที่รถของตัวเองนั้น ไม่มีประกัน นะฮะรถรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ทำประกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเก่า10 ปีขึ้นไป หรือ20กว่าปีขึ้นไปมันก็มีประกันที่สามารถที่จะมาคุ้มครองรถเราได้นะครับอย่างเช่นผมไปถามเขาเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเป็นรถเมื่อ24 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาจะให้เราทำประกันตัวไหนได้บ้างที่มันจะคุ้มครองตัวเราให้เราเสียน้อยที่สุดอะพูดง่ายๆนะเขาก็บอกมันจะมี ประกันอะไรนะประกันประเภท3หรือเปล่าน่าจะเป็นประเภท3ไม่ใช่3บวกนะถ้า3บวกเนี่ยก็คือจะซ่อมเขาซ่อมเราด้วยแต่ว่าถ้าเป็นประกันประเภท3เนี่ย เขาเรียกประเภท3หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะประกันประเภท3เนี่ยก็คือซ่อมคู่กรณีอย่างเดียวก็คือรถเรารุ่นเก่าเก่ามากแล้วเนี่ยเก่าระดับ20กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถทำแค่ได้เป็นประเภท3ได้อย่างเดียวนะครับเราไม่สามารถที่จะทำ3บวกได้เพราะว่าถ้าทำ3บวกเนี่ยรถค่อนข้างที่จะต้องใหม่กว่า20กว่าปีนะครับคุ้มครองประมาณ600,000หรือ400,000ไม่แน่ใจนะ600,000น่าจะเป็นประมาณ600,000แต่อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือต้องเป็นกระบะตอนเดียวนะซึ่งกระบะตอนเดียวต้องไม่มีคอกด้วยต้องไม่ใช่รถดำด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นใส่คอกใส่รถดำเขาก็ไม่เอาแต่ว่าถ้าใส่หลังคาไม่แน่ใจไม่ได้ถามเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวรถ เปล่าๆเลยเป็นรถกระบะธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่าก็สามารถที่จะต่อได้ ดอกเบี้ยน่าจะอยู่ประมาณ 2,500 บาท นะครับต่อปีนะก็คือคุ้มครองคู่กรณีเราประมาณ 600,000 บาทก็ผมว่าก็คุ้มนะ รถเรามันก็เก่าแล้วชนตุมตามมาก็อารมณ์อะไรรถรุ่นเก่าๆมันไม่แพงนะครับนะฮะ ก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็ยังดีกว่ารถเราไม่มีประกันนะครับนึกออกไหมฮะว่าถ้ารถเราไม่มีประกันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยเราซ่อมตัวเราเองไม่ว่าเราต้องไปซ่อมคู่กรณีด้วยเนี่ยอันนี้งานเข้าเลยคือจ่ายหนักเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราทำประกันไว้แค่ 2,500 บาทต่อปีโดยที่คุ้มครองคู่กรณีเราได้ประมาณ 600,000 บาทเนี่ยถือว่าคุ้ม แล้วก็ถ้าเป็นตัวรถที่เก่าระดับ20กว่าปีแล้วเนี่ยถ้าจะต่อประกันประเภท3เนี่ย ถ้าเป็นรถแคปเนี่ยก็จะถูกกว่านะจ่ายดอกเบี้ย อาจจะแพงกว่าแต่คุ้มครองถูกกว่าอีกนะหรืออาจจะจ่ายดอกเบี้ยเท่ากันแต่ว่าคุ้มครองได้ถูกกว่าสมมติว่ากระบะตอนเดียวเนี่ยที่เป็นรถตัวเปล่าเลยเนี่ยคุ้มครอง 600,000 แต่ถ้าเป็นรถแคปหรือว่ารถที่มีคอกหรือว่ารถที่ปรับแต่งแล้วเนี่ยอาจจะคุ้มครองน้อยกว่านั้นเหลือแค่ 400,000 เองอันนี้มันก็เป็นขึ้นอยู่กับ ข้อแม้ของประกันเขานะ ก็ แต่โดยเลยรวมผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นรถเก่าระดับ10ปีหรือ20ปีขึ้นนะครับถ้ามีประกันไว้เนี่ยผมว่ามันอุ่นใจนึกออกไหมฮะขับรถไปไหนมันก็ยังอุ่นใจเพราะว่าเราไม่รู้นะว่าอุบัติเหตุตามท้องถนนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่เราอาจจะไปเป็นผู้ก่ออุบัติเหตุให้กับคนอื่นหรือคนอื่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วมันร่วมกับเราด้วยอะไรประมาณนี้มันก็ มีอะไรหลายๆอย่างดังนั้นการทำประกันไว้เนี่ยผมว่ามัน มันอุ่นใจนะครับผมก็เลือกที่จะทำ ปีนี้จ่าย 18,600 บาทนะครับก็ไม่แพงนะก็ถือว่าถ้าหารด้วย365วันตกวันไม่กี่บาทเองนะครับทำไว้เถอะประกันประเภทหนึ่งมีแล้วก็อุ่นใจนะครับขับรถไปไหนก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจดีถ้า เรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้มันก็ดีแต่เราอยู่กับรถเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับและผมเองเนี่ยใช้รถมาเป็น10ปีใช้รถมา3คัน แล้วก็อาจจะเคยไปเป็นลูกจ้างเขาขับรถก็เหมือนกันผมเองก็ไม่เคยประมาทเกี่ยวกับเรื่องการที่จะต้องนำรถมาต่อประกันต่อภาษีให้เรียบร้อยต่อทะเบียนให้เรียบร้อยเรื่องภาษีเรื่องประกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการใช้ชีวิตอยู่กับรถหรือการใช้รถเพื่อทำมาหากินดังนั้นอย่าไปประมาท อย่าไปเลินเล่อหรืออย่าไปคิดว่ามันไม่สำคัญเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรดังนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทันฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมต่อประกันกันนะต่อทะเบียนต่อภาษีให้เรียบร้อยคุ้มครองตัวรถและคุ้มครองตัวเรา บ๊ายบายสวัสดีวันนี้ไปกันครับบ๊ายบาย